เพราะการออมเงินเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการสร้างความมั่งคั่งและอิสรภาพทางการเงินค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่สามารถผ่านด่านนี้ไปได้ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะมีชีวิตทางด้านการเงินที่ดี แม้ว่าคุณจะมีรายได้น้อย แม้ว่าคุณจะเป็นมนุษย์เงินหมุน หรือว่ามีหนี้สินพันตัวอยู่ มาเริ่มออมเงินให้อยู่หมัด แล้วคุณจะพบแสงสว่างทางการเงินของคุณในอีกไม่ช้าค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง กิ๊บเก๋เซย์ไฮ พร้อมมาทักทายใน topic ที่น่าสนใจ ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดกับทุกเรื่องราวที่จะมาเซย์ไฮกันนะคะ ใน อี พี นี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการออมเงินให้อยู่หมัดกันต่อค่ะ เนื่องจาก อี พี ที่แล้ว กิ๊บเก๋ก็ได้แนะนำสองวิธีในการออมเงินให้อยู่หมัดไปแล้วนะคะ ว่าเป็นวิธีที่หลายๆคนเคยได้ยินจากกูรูหลายท่าน นั่นก็คือการกันเงินออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์จากรายได้ของเรา และการออมเงินแบบ สามร้อยหกสิบห้า วัน ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถเข้าไปฟังได้ในช่องกิ๊บเก๋เซย์ไฮนะคะ และในวันนี้เราก็จะมาต่อกันที่วิธีง่ายๆในการออมเงินสำหรับมนุษย์เงินเดือนอย่างเรา หรือว่าคุณอาจจะเป็นมนุษย์เงินน้อย มนุษย์เงินหมุน หรือว่าเป็นมนุษย์เงินผ่อน มาลองดูกันค่ะ ว่ามีวิธีไหนที่จะตรงใจคุณผู้ฟังอยู่บ้าง หากยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเลือกออมวิธีไหนดี อยากให้ลองฟังวิธีที่กิ๊บเก๋ได้มาแนะนำนะคะ ซึ่งกิ๊บเก๋ก็จะอธิบายที่ค่อนข้างละเอียดหน่อยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถเข้ามากดในที่ time stamp ที่กิ๊บเก๋ทิ้งไว้ให้ที่ใต้ description ได้นะคะ ในแต่ละวิธีกิ๊บเก๋ก็จะทำ time stamp และหัวข้อของวิธีนั้นไว้ค่ะ หากยังคิดว่าวิธีการออมของกิ๊บเก๋วิธีไหนที่ยังไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์มาถามกันได้นะคะ หรือเข้ามาฟังแล้วลองกดที่ time stamp นั้นซ้ำๆได้ค่ะ ใน อี พี นี้ก็จะเป็น part ที่สองของวิธีการเก็บออมเงินให้อยู่หมัดนะคะ คุณผู้ฟังสนใจวิธีไหนเป็นพิเศษ หรืออยากจะลองมาแชร์นะคะว่าวิธีไหนเป็นวิธีที่ดีสำหรับคุณผู้ฟัง เหมาะสำหรับคุณผู้ฟัง หรือว่าจะเลือกวิธีที่กิ๊บเก๋จะมาแนะนำนี้ก็ได้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะมาฟังวิธีการออมนะคะ กิ๊บเก๋ก็จะขอย้ำสิ่งที่จำเป็นและขาดไม่ได้ ก่อนที่เราจะเริ่มออมเงินค่ะ นั่นก็คือคัมภีร์ทางการเงินที่กิ๊บเก๋ได้บอกในทุก อี พี ไปนะคะ ว่าเราจะต้องมีคัมภีร์นี้ในการบริหารจัดการเงินที่ดีของเราค่ะ นั่นก็คือบัญชีรายรับรายจ่ายที่คุณผู้ฟังจะต้องจดบันทึกรายการรับและรายการค่าใช้จ่ายทุกอย่าง ให้จดทุกรายการ จดทุกวัน และจดเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ อาจจะเลือกในช่วงเวลาที่คุณผู้ฟังว่าง หลังจากกลับมาจากทำงาน หลังจากปิดร้าน หรือหลังจากทำธุระให้เสร็จในแต่ละวัน เพื่อให้การลงบัญชีรายรับรายจ่ายของเราไม่หนักจนเกินไป และเป็นการรู้ด้วยนะคะว่าในแต่ละวันนั้นเราใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นไปเท่าไหร่ เราใช้จ่ายในสิ่งที่ฟุ่มเฟือยไปเท่าไหร่ และสิ่งไหนที่เรายังไม่ได้ใช้จ่าย มันจะเป็นการจดบันทึกไว้เตือนความจำของเรา แล้วก็เป็นคัมภีร์ที่ไว้บอกด้วยนะคะว่าการเงินของเราอยู่ในทางลบหรือว่าในทางบวก ถ้าคุณผู้ฟังได้จดบัญชีรายรับรายจ่ายเป็นประจำทุกวันนะคะ มันก็จะทำให้รายการเดินบัญชีของเราเป็นปกติ และเราก็จะรู้ค่าใช้จ่ายที่แท้จริงของเราค่ะ ถ้าวันไหนที่ลืมไป อาจจะเผลอไปสองวัน สามวัน บางครั้งเราอาจจะลืมรายการเล็กๆน้อยๆ และอาจจะทำให้เราคิดว่า เอ๊ะ เงินของเรามันหายไปไหน เราใช้จ่ายอะไรไป เพราะถ้าหากไม่จดบัญชีรายรับรายจ่าย ขั้นตอนในการออมเงินของเรา มันก็จะเกิดขึ้นได้ยากค่ะ และถ้าหากเป็นการจดบัญชีรายรับรายจ่ายแบบง่ายๆนะคะ เงินที่เราเก็บออมในแต่ละครั้ง เราก็ต้องทำบัญชีนั้น และอาจจะทำเป็นดอกจันว่าเงินนี้คือเงินออม และเราก็บวกเงินนี้เข้าไปทุกครั้งในการออม แต่ถ้าเราคิดว่าเราจะออมเงินตัวนี้แล้วฝากลืมไปเลย เราก็แค่เขียนบัญชีตัวนี้ว่าเป็นบัญชีรายการเก็บออมเพื่อความฝันของเรา เพื่ออนาคตของเรา หรือออมเพื่อเป้าหมายของเรา แล้วเราก็ลองเก็บไปเรื่อยๆ โดยที่เราอาจจะไม่ต้องเขียนก็ได้ค่ะว่าเราเก็บออมไปแล้วเท่าไหร่ มันก็อาจจะเป็นการสร้างความตื่นเต้นในการออมเงินของเราได้ค่ะ ซึ่งรูปแบบในการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของแต่ละคนอาจจะมีความแตกต่างยากง่ายต่างกันไปนะคะ ให้ทำบัญชีที่ให้เราเข้าใจได้ง่ายที่สุด ไม่ต้องสร้างความยุ่งยากอะไร และจากนั้นเราก็จะมาเริ่มออมเงินกันได้เลยค่ะ ใน อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่กิ๊บเก๋จะมาบอกวิธีอยู่ สาม วิธีนะคะ มาเริ่มกันวิธีที่ต่อจากวิธี สอง วิธีแรกนะคะ ก็คือวิธีที่สาม เป็นวิธีการออมเงินแบบวันของเดือน ในวิธีนี้นะคะ คุณผู้ฟังจะเป็นวิธีที่เหมาะกับผู้ที่มีรายได้ที่ยังไม่มากนะคะ รวมไปถึงฝึกให้น้องๆหนูๆในวัยเรียนได้ฝึกการออมด้วยวิธีนี้ก็ได้ค่ะ วิธีการออมเงินแบบวันของเดือน ก็จะเป็นการออมแบบไม่เครียด เหมาะสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อย หรือมีรายได้ที่ไม่แน่นอน และจำนวนการออมก็ไม่ได้เยอะด้วยนะคะ กิบเก๋ก็จะขออธิบายการออมแบบวันของเดือนค่ะ นั่นก็คือการออมตามวันที่ของเดือนนั้นๆ ซึ่งมันง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ วิธีนี้ก็จะใช้ปฏิทินในการช่วยวิธีเก็บออมได้เลยค่ะ โดยเราจะเริ่มออมในวันไหนก็ได้ ซึ่งหากเราเริ่มตรงกับวันไหน ก็ให้ออมตามจำนวนเงินของวันนั้นได้เลยค่ะ สมมุติว่าเราเริ่มในวันที่ หนึ่ง มกราคม เราก็จะเริ่มออมที่ หนึ่ง บาท แล้ววันต่อไปวันที่ สอง มกราคม เราก็ออมไปที่ สอง บาท และเมื่อถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม เราก็ออมเงินจำนวนที่ สามสิบเอ็ด บาท และวันต่อไปก็จะเป็นวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ใช่ไหมคะ ซึ่งเริ่มเดือนใหม่แล้ว เราก็จะเริ่มออมใหม่ที่ หนึ่ง บาทค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเริ่มออมในวันที่ สิบห้า ธันวาคม เราก็จะเริ่มออมครั้งแรกที่ สิบห้า บาท วันถัดไปวันที่ สิบหก ธันวาคม เราก็จะออมอยู่ที่ สิบหก บาท และพอถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เราก็จะออมเงินอยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาท และพอเริ่มขึ้นวันใหม่ของเดือน เราก็จะเริ่มออมตามจำนวนเงินของวันที่นั้นๆค่ะ ซึ่งการออมวิธีนี้ก็จะใช้จำนวนเงินที่ไม่มากเลยนะคะ และเป็นการฝึกน้องๆหนูๆในการฝึกการสร้างวินัยในการออมเงิน สร้างวินัยในการสร้างความมั่งคั่ง ให้เขารู้จักวิธีการออมเงิน และเป็นการฝึกวินัยในการใช้ชีวิตประจำวันได้อีกด้วยนะคะ กิ๊บเก๋ก็จะขอสรุปจำนวนเงินหากเราออมเงินด้วยวิธีนี้นะคะ ก็จะเริ่มที่เดือนมกราคมนะคะ ถ้าเราจะเริ่มออมที่ หนึ่ง บาทจนถึง สามสิบเอ็ด บาท เพราะว่าในเดือนมกราคมเนี่ยจะมี สามสิบเอ็ด วันใช่ไหมคะ ทั้งเดือนเนี่ยก็จะเก็บออมได้ที่ สี่ร้อยเก้าสิบหก บาท เดือนกุมภาพันธ์จะออมอยู่ที่ หนึ่ง บาทถึง ยี่สิบแปด บาท ก็จะเป็น สี่ร้อยหก บาท เดือนมีนาคมจะออมอยู่ที่ หนึ่ง บาทถึง สามสิบเอ็ด บาท รวมเป็นเงิน สี่ร้อยเก้าสิบหก บาท เดือนเมษายนจะออมอยู่ที่ หนึ่ง บาทถึง สามสิบ บาท ก็จะเป็นเงินรวมทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบห้า บาท เดือนพฤษภาคมจะออมอยู่ที่ หนึ่ง บาทถึง สามสิบเอ็ด บาท ก็จะเป็นเงิน สี่ร้อยเก้าสิบหก บาท เดือนมิถุนายนจะออมอยู่ที่ หนึ่ง บาทถึง สามสิบ บาท ก็จะเป็นเงิน สี่ร้อยหกสิบห้า บาท เดือนกรกฎาคมจะออมอยู่ที่ หนึ่ง บาทถึง สามสิบเอ็ด บาท ก็จะเป็นเงิน สี่ร้อยเก้าสิบหก บาท เดือนสิงหาคมจะออมเงินอยู่ที่ หนึ่ง บาทถึง สามสิบเอ็ด บาท รวมเป็นเงิน สี่ร้อยเก้าสิบหก บาท เดือนกันยายนจะออมอยู่ที่ หนึ่ง บาทถึง สามสิบ บาท รวมเป็นเงิน สี่ร้อยหกสิบห้า บาท เดือนตุลาคมจะออมอยู่ที่ หนึ่ง บาทถึง สามสิบเอ็ด บาท รวมเป็นเงิน สี่ร้อยเก้าสิบหก บาท ในเดือนพฤศจิกายนจะออมเงินอยู่ที่ หนึ่ง บาทถึง สามสิบ บาท รวมเป็นเงิน สี่ร้อยหกสิบห้า บาท และในเดือนธันวาคมจะออมเงินอยู่ที่ หนึ่ง บาทถึง สามสิบเอ็ด บาท รวมเป็นเงิน สี่ร้อยเก้าสิบหก บาท และถ้ารวม หนึ่ง ปีในการออมเงิน วิธีนี้นะคะ เราก็จะได้จำนวนเงินทั้งสิ้น ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด บาทค่ะ ซึ่งนับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการออมเงินด้วยวิธีเล็กๆ ซึ่งสามารถทำได้ทุกคน ทุกวัย ทุกอาชีพ และกิ๊บเก๋คิดว่าวิธีนี้ก็จะไม่เบียดเบียนในการหารายได้ของเรา และในการไปแบ่งค่าใช้จ่ายของเราออกมา ซึ่งข้อดีของวิธีการออมวิธีนี้นะคะ ก็คือเราสามารถเก็บออมได้โดยที่ไม่มีความตึงเครียดกับตัวเองเลยค่ะ และเป็นการออมที่สามารถทำได้ทุกวัยด้วย เราอาจจะจัดรูปแบบการออมแบบนี้ให้ทำเป็นกิจกรรมในครอบครัวของเราก็ได้นะคะ แต่ข้อจำกัดของวิธีนี้ก็คือ เป็นการออมที่ได้มูลค่าที่น้อย หากเรามีความฝันว่าเราอยากจะเก็บออมเงินได้จำนวนมากๆ วิธีนี้ก็จะไม่ตอบโจทย์เราค่ะ แต่สิ่งที่เราได้จากวิธีนี้ก็คือ เราจะสร้างระเบียบวินัยในการใช้ชีวิตประจำวันของเราได้ค่ะ ถ้าเราบังคับให้ตัวเองเก็บออมในทุกๆวัน ทุกๆเช้า หรือก่อนออกไปทำงาน ก็จะเป็นการเริ่มฝึกนิสัยการออมที่ดีได้ค่ะ เพราะการสร้างวินัยในการออมและการตั้งเป้าหมายในการออมเงิน เราก็เริ่มจากการออมเงินโดยการเก็บเงินที่ไม่ต้องมาก แต่ต้องรักษาความสม่ำเสมอในการออมค่ะ เป็นไงคะ วิธีนี้ฟังดูแล้วอาจจะเป็นวิธีที่ยังไม่ตอบโจทย์ของคุณผู้ฟังนะคะ เรามาต่อกันที่วิธีที่สี่ค่ะ ออมเงินแบบประจำสัปดาห์ วิธีการออมเงินประจำสัปดาห์ ก็จะเป็นการออมเงินที่เรานับหนึ่งสัปดาห์ว่ามีอยู่เจ็ดวันถูกไหมคะ โดยการออมในแต่ละวันเนี่ยเราก็จะเก็บออมตามวันที่ของสัปดาห์นั้นๆค่ะ ทริคในการออมนี้นะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการออมแบบให้มีความเพลิดเพลิน ไม่มีความตึงเครียด และไม่ได้นับว่าจะต้องออมเงินได้เยอะหรือเปล่านะคะ โดยการตั้งกฎการออมเนี่ย เราอาจจะตั้งกฎอยู่ที่เป็นจำนวนหลักสิบนะคะ หรืออาจจะเป็นหลักร้อย ถ้าสำหรับผู้ที่ต้องการเก็บเงินออมได้เยอะๆนะคะ ให้เหมาะกับทุกอาชีพ หรือถ้าเป็นคุณแม่บ้านที่ได้รับเงิน อาจจะมีเงินพิเศษเล็กๆน้อยๆที่เราได้ใช้ประจำสัปดาห์ เราอาจจะแบ่งตรงนี้มาเป็นการออมได้ค่ะ ก็จะเป็นการออมที่เริ่มตั้งแต่ สิบ บาท ไปจนถึง เจ็ดสิบ บาทนะคะ สมมุติว่าเราเริ่มกันที่วันจันทร์เป็นวันที่หนึ่งนะคะ เราก็จะเก็บวันจันทร์วันที่หนึ่งเป็นวันแรกของสัปดาห์นี้ ก็คือจะเริ่มออมที่ สิบ บาท พอถึงวันอังคารวันที่สองของสัปดาห์ก็จะออมที่ ยี่สิบ บาท ต่อมาเป็นวันพุธเป็นวันที่สามของสัปดาห์ก็จะออมที่ สามสิบ บาท วันพฤหัสก็จะเป็นวันที่สี่ของสัปดาห์จะออมที่ สี่สิบ บาท วันศุกร์เป็นวันที่ห้าของสัปดาห์จะออมที่ ห้าสิบ บาท วันเสาร์จะเป็นวันที่หกของสัปดาห์ก็จะออมอยู่ที่ หกสิบ บาท แล้ววันอาทิตย์เป็นวันที่เจ็ดของสัปดาห์ก็จะออมอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาท หลังจากนั้นพอเริ่มวันจันทร์วันใหม่นะคะ เราก็จะเก็บออมเงินที่ สิบ บาท ก็จะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆ เป็นการเก็บออมอยู่ทุกวัน วันละเล็กวันละน้อย เพิ่มตามจำนวนวันนะคะ สำหรับจำนวนเงินที่เราจะเก็บออมได้ในวิธีนี้นะคะ ก็คือในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเราจะเก็บออมได้ที่ สองร้อยแปดสิบ บาท และพอในหนึ่งเดือนเนี่ยก็จะมีประมาณ สี่ สัปดาห์ใช่ไหมคะ เราก็จะออมได้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท และถ้าหนึ่งปีก็จะมีอยู่ประมาณ ห้าสิบสอง สัปดาห์ค่ะ วิธีนี้ก็จะออมเงินอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบ บาทค่ะ สำหรับข้อดีของวิธีการนี้นะคะ ก็คือเหมาะสำหรับผู้ที่มีรายได้ที่ไม่มากจนเกินไป และต้องการเริ่มเก็บออม มีความเริ่มต้นที่อยากจะออมเงิน และให้มีความสม่ำเสมอในการออมเงิน และเป็นการสร้างแรงจูงใจนะคะว่าพอในวันถัดไปเราก็จะต้องเก็บเงินออมเพิ่มในแต่ละวัน เพิ่มขึ้นทีละสิบบาท เพิ่มขึ้นทีละสิบบาท พอจนถึงวันที่เจ็ดของสัปดาห์ มันก็เป็นมูลค่าที่สูงขึ้นมากใช่ไหมคะ เราก็อาจจะต้องมีความอดทนในการเก็บออมนั้น และพอหลังจากนั้นในสัปดาห์ถัดไป เราก็เริ่มออมที่จำนวนเงินเริ่มต้นอีก ตรงนี้ก็จะทำให้เราไม่ตึงเครียดในการเก็บออมจนเกินไปค่ะ ส่วนข้อเสียหรือข้อจำกัดของวิธีนี้นะคะ ก็คือเมื่อเราออมด้วยวิธีนี้ในระยะยาวโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการออม เงินออมของเรานะคะ มันก็จะไม่มีการเพิ่มขึ้นในปริมาณที่มาก หนทางที่จะไปสู่ความมั่งคั่งก็อาจจะต้องยืดออกไปอีกค่ะ ข้อแนะนำของวิธีนี้นะคะ ก็คือถ้าหากคุณผู้ฟังบริหารจัดการเงินในบัญชีรายรับรายจ่ายแล้ว เราพบว่าสภาพคล่องทางการเงินของเราอยู่ในทิศทางที่บวก หรือมีรายได้เหลือเก็บเพิ่มขึ้น และเราคิดว่าเราอยากจะออมให้เพิ่มขึ้น เราอาจจะเพิ่มวิธีการออมให้คูณสองเข้าไปให้เป็นแบบสองเท่า จากวันแรกที่เป็นสิบบาทก็เพิ่มขึ้นเป็นยี่สิบบาท แล้วก็เพิ่มขึ้นไปอีกทีละสิบบาท วันละสิบบาทนะคะ เพื่อให้การออมของเราให้ไปถึงเงินล้านได้ให้เร็วขึ้นค่ะ และในการออมประจำสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าหากคุณผู้ฟังคิดว่าวันเสาร์อาทิตย์คือวันที่เราใช้เงินมาก อาจจะเริ่มวันเสาร์เป็นวันแรก หรือวันอาทิตย์เป็นวันแรก เพื่อสร้างความยืดหยุ่นให้กับการออมของเรานะคะ หรือคุณผู้ฟังเกิดวันไหน อย่างสมมุติว่าอย่างกิ๊บเก๋นะคะ เกิดในวันอังคาร กิ๊บเก๋ก็จะเริ่มออมวันที่หนึ่งคือวันอังคาร แล้วก็นับไปอีกเจ็ดวัน ตรงนี้ก็จะทำให้เรามีความสุขกับการออม ซึ่งข้อหนึ่งในการออมที่กิ๊บเก๋อยากจะขอแนะนำนะคะ ก็คือ ไม่ว่าคุณผู้ฟังจะเลือกการออมวิธีไหนก็ตาม ขอให้มีความสุขกับการออมนั้น ขอให้รู้สึกว่าในการออมเงินของเรา ให้เราคิดว่าสิ่งที่เราจะได้จากการออมในอันดับแรกก็คือ การสร้างนิสัยทางการเงินที่ดี การมีวินัยในการใช้ชีวิต การมีวินัยในการใช้เงินค่ะ เราอาจจะยังไม่ต้องตั้งเป้าหมายในที่จำนวนเงินของเรานะคะ แต่ถ้าเราทำเป็นประจำสม่ำเสมอ จำนวนเงินที่เราเก็บออมนั้นน่ะ มันก็จะมากขึ้นเองค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันวิธีที่ห้านะคะ วิธีที่ห้าเป็นวิธีการเก็บเงินตามใจฉันวันละเท่าๆกัน ในวิธีนี้ที่กิ๊บเก๋ตั้งชื่อไว้นะคะ ก็คือการเก็บเงินตามใจฉันวันละเท่าๆกัน นั่นก็คือเมื่อคุณผู้ฟังนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายแล้วนะคะ เราจะรู้ได้เลยว่าในแต่ละวันเนี่ยเราสามารถแบ่งเงินออกมาออมได้เท่าไหร่ และเราก็ต้องคิดด้วยนะคะว่าเงินที่สำหรับใช้จ่ายเพื่อความสุขของเราเนี่ยเราจะไม่เอามาออมนะคะ หากวันใดวันหนึ่งที่เราจะต้องใช้เงินเพื่อซื้อความสุขของเราไปกินอาหารอร่อยๆสักมื้อ หรืออาจจะไปแฮงเอาท์กับเพื่อนๆ อาจจะแบ่งเวลาให้ความสุขตรงนั้น เราก็จะไม่เอาเงินตัวนั้นมาออมนะคะ เพราะการออมเงินของเรา เราจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนแน่นอน หากคุณผู้ฟังมีความตั้งใจแน่วแน่แล้วว่าเราจะต้องการเก็บเงิน เราจะต้องการออมเงินเพื่อพิชิตเงินล้านแรกให้เร็วขึ้น เราจะต้องตั้งเป้าหมายในระยะสั้นก่อนก็ได้ค่ะว่า อาจจะตั้งที่ว่าใน ห้าสิบ วันแรกของเรานะคะ เราจะเก็บเงินให้ได้ หนึ่งหมื่น บาทให้ได้ จากนั้นเราก็จะมาคำนวณว่าใน ห้าสิบ วันเนี้ย เราจะต้องเก็บเงินวันละเท่าไหร่ถึงจะได้ หนึ่งหมื่น บาท เมื่อเราเอามาคำนวณดูแล้วนะคะ เราก็ต้องเก็บถึงวันละ สองร้อย บาทเลยนะคะ ซึ่งหากเราตั้งเป้าหมายแบบนี้ เราก็ต้องถามตัวเองด้วยนะคะว่าตัวเราไหวไหม ไปเบียดกับค่าใช้จ่ายประจำวันของเราหรือเปล่า เราอาจจะยืดหยุ่นวันออกมา อาจจะต้องบอกกับตัวเองว่าเราขอเก็บเป็นวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หรือเก็บวันละ หนึ่งร้อย บาท แล้วยืดอายุวันในการไปให้ถึงเป้าหมายนั้นให้ได้ ซึ่งการเก็บแบบวิธีนี้นะคะ มันก็เป็นการเก็บตามใจเรานี่แหละค่ะว่าใน ห้าสิบ วัน ใน หนึ่งร้อย วัน หรือว่าใน หนึ่ง เดือน เราจะเก็บไว้ที่เท่าไหร่ วิธีการออมนี้นะคะ อาจจะเป็นการออมเพื่อตอบสนองในการตั้งเป้าหมายของเรา หากบางทีเราอาจจะบอกว่าเราอยากจะได้โทรศัพท์ใหม่ ซึ่งราคาของโทรศัพท์มันก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น หรือ สี่หมื่น บาทใช่ไหมคะ คุณผู้ฟังก็อาจจะตั้งเป้าไว้ก็ได้ค่ะว่าใน สอง เดือนนี้ หรือว่าใน หนึ่ง เดือนนี้ หากเรามีความจำเป็นต้องใช้ เราก็จะต้องเก็บออมเงินอยู่ที่เท่าไหร่ เมื่อเรารู้เป้าหมายแล้วนะคะ เราก็จะมาดูว่าในแต่ละวันเราสามารถออมเงินได้เท่าไหร่ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการหาแรงจูงใจอย่างหนึ่งในการตั้งเป้าหมายในการออมเงินในระยะสั้นๆของเราได้ค่ะ ข้อดีของวิธีการออมแบบนี้นะคะ ก็คือเราสามารถตั้งเป้าหมายในระยะสั้น และเราก็จะมีแรงจูงใจเพื่อกระตุ้นให้เราอยากที่จะออมเงินเพื่อให้ได้ตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ ซึ่งถ้าหากคุณผู้ฟังมีแผนในอนาคต หรือเป้าหมายในการซื้อของชิ้นใหญ่ ก็สามารถใช้วิธีนี้ในการออมเงินได้นะคะ หากมีการสร้างแรงจูงใจที่ดี มีความตั้งใจ มีวินัย การออมแบบนี้ก็จะช่วยให้คุณผู้ฟังพิชิตเงินล้านได้อย่างรวดเร็วทีเดียวค่ะ แต่ข้อเสียของวิธีนี้นะคะ ก็คือมันเป็นวิธีที่เรากำหนดขึ้นมาเองใช่ไหมคะ แน่นอนว่าถ้าวันหนึ่งเราขี้เกียจ วันหนึ่งเราไม่มีวินัยในตัวเอง วันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราไม่มีแรงจูงใจอะไรเลย หรือเราไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนแน่นอน วิธีการออมแบบนี้มันก็จะล้มเหลวไป มันก็จะไม่เกิดความสำเร็จ และมันก็จะหยุดไปในที่สุดค่ะ ซึ่งวิธีนี้หากคุณผู้ฟังเป็นมนุษย์เงินเดือนที่มีรายได้เหลือเป็นจำนวนมากๆ แล้วมีความตั้งใจที่จะออมเงินพิชิตล้านแรกได้ คุณผู้ฟังก็สามารถตั้งเป้าในการเก็บออมนั้นได้เลยค่ะ แต่เมื่อตั้งเป้าแล้ว เราต้องทำให้ได้นะคะ และเราต้องทำให้สำเร็จด้วย ซึ่งกิ๊บเก๋ก็จะเอาใจช่วยสำหรับคุณผู้ฟังที่เลือกวิธีนี้นะคะ มันเป็นวิธีที่ตามใจเราที่สุด แต่ก็เป็นวิธีที่อันตรายที่สุดและเสี่ยงที่สุดด้วยค่ะ เพราะกิ๊บเก๋เองก็เคยทำมาแล้ว แล้วกิ๊บเก๋ก็ทำไม่สำเร็จ มีเกิดความล้มเหลวในหลายๆครั้ง เพราะบางทีการตั้งเป้าหมายที่สูงเกินไป หรือในระยะที่สั้นเกินไป หรือว่าเรามีรายได้ที่ไม่แน่นอน มันก็อาจจะทำให้เราเกิดความท้อแท้หรือเกิดความเบื่อหน่ายขึ้นมาได้นะคะ ดังนั้นในการตั้งเป้าในวิธีนี้ก็อยากจะให้คุณผู้ฟังตั้งเป้าในระยะสั้นๆ แต่มีความเหมาะสม และคิดว่าเราจะทำให้ได้ สร้างแรงจูงใจให้กับตัวเราเองค่ะ แล้ววิธีนี้จะทำให้คุณผู้ฟังได้เห็นเงินล้านได้เร็วขึ้นด้วยค่ะ อี พี นี้ก็ผ่านไปแล้ว สาม วิธีนะคะ ก็คือวิธีการออมแบบวันของเดือน วิธีการออมแบบประจำสัปดาห์ และวิธีการออมเงินตามใจฉันวันละเท่าๆกัน เป็นวิธีการออมเงินที่สามารถเริ่มทำได้ทันที และในคลิปต่อไปกิ๊บเก๋ก็จะมาแนะนำอีก ห้า วิธีที่เหลือของการออมเงินให้อยู่หมัดนะคะ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กิ๊บเก๋ด้วยนะคะ ตอนนี้กิ๊บเก๋มีทริคมาส่งท้ายค่ะ สำหรับวิธีการออมเงินให้อยู่หมัดนะคะ ซึ่งวิธีที่กิ๊บเก๋แนะนำมาเนี่ยก็ผ่านไปแล้ว ห้า วิธีนะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้ก็จะเป็น สอง วิธีก็คือการเงินไว้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ กับวิธีออมเงิน สามร้อยหกสิบห้า วันใช่ไหมคะ ส่วนในคลิปนี้ก็จะเป็นอีก สาม วิธี คือการออมเงินประจำเดือน การออมเงินประจำสัปดาห์ และการออมเงินในวันละเท่าๆกัน ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถเลือกทำได้มากกว่าหนึ่งวิธีไปพร้อมๆกันได้นะคะ เพราะกิ๊บเก๋ออมอยู่หลายวิธีเหมือนกันค่ะ โดยอาจจะแบ่งเป็นกระปุกในรูปทรงที่แตกต่างกัน แล้วก็เขียนกำกับไว้ในแต่ละกระปุกว่าเราออมแบบไหน เริ่มวันที่เท่าไหร่ แล้วก็หาปฏิทินหรือทำสัญลักษณ์กำกับไว้ก็ได้ค่ะว่าเราได้ทำการออมในกระปุกนี้แล้ว ที่สำคัญของการออมเงินนะคะ เราจะต้องมีความสุขในทุกๆวันที่เราได้ออมเงิน ไม่เบียดเบียนกับรายจ่ายที่มีความจำเป็นของเรา แล้วเราจะสนุกไปกับการออมเงินค่ะ ในบางวิธีจำนวนเงินการออมไม่ได้มาก แต่เราจะเป็นการฝึกวินัยของตัวเรา เป็นฝึกการสร้างนิสัยที่ดีในการออมของตัวเรา และนำไปสู่ความมั่งคั่ง และมีอิสรภาพทางการเงินของเราในอนาคตค่ะ ในบางวิธีก็จะฝึกให้เรามีการคิด ฝึกความจำของเรา ฝึกการมีระเบียบวินัยในตัวเอง สามารถนำวิธีการออมนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างดีเลยนะคะ หากคุณผู้ฟังสนใจหรือเลือกวิธีไหน สามารถมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ในใต้คลิปนี้หรือในคลิปก่อนหน้านี้ได้ค่ะ แล้วเรามาแชร์กันนะคะว่าวิธีการออมแบบไหน เป็นวิธีที่ตรงใจกับคุณผู้ฟัง แล้วทำสำเร็จหรือเปล่า ทำมาได้กี่เดือนแล้ว มาพูดคุยกันได้นะคะ คุณผู้ฟังคะ เป้าหมายในการมีเงินล้านนั้นมันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันก็ไม่ยากที่จะเริ่มต้น ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเก็บเงินแบบไหน หัวใจสำคัญของการออมก็คือ ต้องตั้งเป้าหมายที่ไม่หักโหมจนเกินไป มีวินัยต่อตัวเอง และไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินด้วยวิธีไหน ก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ หากเราปรับพฤติกรรมของเรา มีแรงจูงใจ สร้างแรงจูงใจ มีเป้าหมายที่ชัดเจน และทำไปให้ถึงเป้าหมายนั้นได้ ด้วยความมีวินัยและความสม่ำเสมอของเราค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ กิ๊บเก๋ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ และ อี พี ต่อไป เดี๋ยวเรามาฟังกันอีก ห้า วิธีที่เป็นวิธีแบบสนุกๆในการออมค่ะ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังที่เข้ามารับฟังนะคะ อย่าลืมมาแชร์มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ